บัดนี้ครับพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายผู้ทุกคนเด้อครับ อันนี้ตุ้ยก็มาสงสัยครับผม คือความสงสัยของผมดอกครับผม แม่นหิบ่แม่นก็มันก็คล้ายๆเคียงให้ผมคิดเอานะ <laughs> ผมคิดเบิ่งดอกครับว่าผมคิดเบิ่งว่าปีที่แล้วครับผม ปีที่แล้ว วันที่ 16 ตุลาคม ปี 62 ครับผม เลขรางวัลที่ 1 มันออก 812 564 ครับผม ข้างล่าง 15 นี่ครับผม ผมก็เอะใจเลย เอ๊ะ ผมเลยมาเบิ่งอีกปฏิทินอีกปีหนึ่ง อีกปี อันนี้ปี 62 เด้อ ย้ำนะครับ อันนี้ปี 62 อันนี้ปี 63 ครับผม งวดที่ผ่านมาครับผม มันออกหยังครับ ฮู้ว่ามันออกหยัง 286 051 ครับผม ข้างล่าง 38 ครับผม ผมเอะใจเลยว่า โอ้ย มาเฮ็ดเบิ่งก่อนนะ หามันเข้าท่าเนาะครับผม <laughs> เข้าท่าเด้อครับผม ผิดตกขออภัย ผิดใจขอโทษนะครับเด้อ ผิดๆ ถูกๆ ผิดๆ ถูกๆ ก็เข้าใจแล้วครับเนาะ มันก็บ่แม่นเนาะ นะครับผมเนาะ เว้าตาม ผมเว้าตามนี่ที่ดอกครับผม สงสัยที่ดอก มันก็บ่แน่เนาะครับเนาะ บ่สองโตก็สามโตก็ได้เด้นี่เนาะครับ นี่ปีที่แล้วเนาะครับผม นี่เขาถืกไปแล้วครับผม งวดนี้เขาถืกไปแล้วครับผม เขาตามไป เขาตามเอาปีครับ เอาปีมาชนกันครับผม นี่ ไปบ่เสียตุ้ยไปเบิ่งนะครับเด้อ ปฏิทินเลยเบิ่งเลยครับผม เดือนเดียวกัน เดือนเดียวกัน คนละปีครับผม วันที่เดียวกัน วันที่ 6 คือที่ 6 วันที่ 1 คือที่ 1 ครับผม บาดนี้ ผมสงสัยแหละครับผม ผมจึงมาคิดเบิ่งแล้วว่า อันนี้ออก 15 เนาะครับเนาะ ข้างบน 564 ปี 62 อันนี้ปี 63 ปีงวดที่ผ่านมาครับผม ออก 051 กับ 38 ครับผม มาบาดนี้ครับผม ไม่ นี่ มาแล้วครับผม อันนี้ปี 62 นะครับเด้อ อันนี้อีหลีนะครับผม มาตัวนั่น อันนี้ปี 62 ครับผม <laughs> ปี 62 มันออก 967 375 ครับผม มา 7 ครับผม ฟังดีๆ นะครับ มา 7 ครับ ปีที่แล้วนะครับ มาแม่นปีนี้นะครับ ข้างล่าง 79 ครับผม ผมก็สงสัยเลย เอ๊ะ 7 มาแท้ครับผม ผมคิดว่าเนาะ ความคิดผมซื่อๆ เนาะ ผมไปเห็นว่ามันเลขมาที่เนาะครับเนาะ มัน 7 คือหลายแท้ ปีนี้มา ปีนี้มันสิมาจักโตบ่ ผมก็เล็งเลยว่า มา <laughs> ครับผมมาเบิ่งครับผม ผมวิเคราะห์เบิ่งครับผม เนี่ย อันนี้มัน นี่นะครับผมว่า เนี่ย 967 375 ข้างล่าง 79 ครับผม ปี 62 นะครับ เดือนไหนนี่ปี 62 ครับผม อันนี้ของจริงนะครับผมเด้อ ปี 62 เด้อ นี่ บาดนี้มามื้ออื่นนะครับผม นี่มื้ออื่นเสาร์วันที่ 1 ตุลา ไอ้ 1 พฤศจิกายน ปี 63 ครับผม มีดวงเฮงๆ มาเลย ผมมั่นใจครับผม <laughs> 7 ครับผม 7 7 มาแท้ 7 ครับผม ผมเดาเลยว่า มันเดาว่าเดาหรอก ผมคิดว่ามาแท้แหละครับผม สามตัวบนนี่เลยครับผม 379 679 สามตัวบนนะครับนี่ สองตัวล่างครับผม 75 กับ 67 ครับผม เอา 67 มาตามเจ็ดมานะครับเด้อ 97 กลับเป็น 67 ก็ได้ครับผม เลขอะ ไอ้ 375 เอา 375 นี่ครับผม นี่นะ 375 นี่ ผมเอาไว้อยู่นี่ครับผม ผมเอาไปอยู่ห้องหน้าครับผม เอา 967 มาอัดอยู่พี้เลยครับผม 967 จับกันไปครับ จับกันเอา จับเอาใช่ครับผม นี่แหละครับ จับใส่แล้วครับผม ผมมั่นใจครับผม <laughs> เพื่อได้เขาว่าเบิ่งคลิปนี้ขอให้เฮงๆ ปังๆ ทุกคนนะครับ มื้ออื่นนะ มื้อนี้วันลอยกระทงครับผม ขอให้เฮงๆ ปังๆ ทุกคนเด้อครับ ขอให้กำลังใจบ่าวตุ้ยครับผม อันนี้คือวิเคราะห์เอาบ่าวตุ้ยชาแนลครับผม ผมสงสัยครับผม อันถืกกะดีใจนะครับ บ่ถืกกะอย่าว่ากันนะครับเด้อ คือวิเคราะห์ครับผม ที่เขามา ก็มาแน่นะครับเนาะ ของมันน้ำวันออกเนาะครับผม หมอดูเขาหมอเดา หมอเดา <laughs> มาแน่กันนะครับเด้อเนี่ย นะครับ 62 ปี 63 <laughs> ผมสงสัยนะครับผม ผมสงสัยครับผม อันนี้กันคือนี่แหละนะ มันคือบ้าสิสันนี่บ่ล่ะ ผมสงสัยอีหลีเลย ปี 62 ก็ออก 15 เนาะ นี่ครับผม ปี 63 ก็ออก 51 ครับผม 38 ว่าแน่นะครับเนาะ นี่ เจ็ดนะครับผม มาแท้ครับผม <laughs> นี่ครับผม มาครับ เบิ่งดีๆ ครับผม ได้เข้ามาในคลิปนี้ก็อย่าลืมให้กำลังใจบ่าวตุ้ยนะครับเด้อ มาแน่นะครับผม ของแนวมื้อนี้ครับ มาแน่นะครับผม ของลับตาเนาะครับผม คืองมในหม้อไว้ ไอ้คือฝาหม้อ ฝาหม้อปิดหม้อไว้ครับผม เปิดออกมาจ๊ะเอ๋เลยครับผม แดงจึ่งขึ่ง <laughs> ฮ่าฮ่า ได้เข้ามาคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ได้เด้อครับผม จังใดขอให้บ่าวตุ้ยขอให้เฮงๆ รวยๆ ทุกคนนะครับเด้อ นะครับ คืนนี้ลอยกระทงอยู่ดีมีแฮงทุกคนนะครับเด้อ วันเพ็ญเดือน 12 นะครับผม มื้ออื่นเฮงๆ รวยๆ กันนะครับผม ขอบคุณครับ บ๊ายบายครับผม จัดเบาๆ แล้วครับ ผู้ใดจัดหนักก็ได้ จัดเบาก็ได้ ก็ตามใจชอบนะครับผม มาดูก็มาเดาครับผม <laughs> มาแน่ครับผม ขอบคุณครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับเด้อ วันหน้าเจอกันใหม่ครับ วันนี้เฮงๆ รวยๆ ทุกคนครับผม บ๊ายบายครับ